สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ปลดอาวุธคสช.กับจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ ประชาธิปัตย์แนวทางการเมือง ควันความว่าด้วยร่างรัฐธรรมนูญยังไม่จางหาย ก็ตามมาด้วย แฮชแท็ก ปลดอาวุธคสช.พลันที่สภาผู้แทนราษฎร บรรจุร่างพรบยกเลิกประกาศและคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตย นั่นหมายถึงความร้อนแรงที่จะมีการรื้อฟื้นบรรยากาศทางการเมืองในห้วงหลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ให้หวนกลับมา เป็นการหวนกลับมาในที่ประชุมและเวทีแห่งสภา ความคิดในการยกเลิกประกาศและคำสั่งของคสช.เป็นความมุ่งมั่นและตั้งใจ ไม่เพียงแต่จะมีการยืนยันจากนักการเมืองในปีกของประชาธิปไตยอย่างต่อเนื่อง หากแต่พรรคอนาคตใหม่ก็เคยพยายามมาแล้ว แต่ถูกสกัดกั้นเต็มเรี่ยวแรง แม้การเคลื่อนไหวภาคประชาชนโดยไอลอก็ใช่จะราบรื่น ทั้งๆที่สามารถล่ารายชื่อได้ครบตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ พอศสองห้าหกศูนย์ และเสนอต่อประธานรัฐสภาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม แต่กว่าจะเข้าสู่ระเบียบวาระก็เดือนธันวาคม สองห้าหกสี่ ปฏิบัติการครั้งนี้แม้เป้าหมายคือ แฮชแท็ก ปลดอาวุธคสช.แต่สะเทือนนั้นลึกซึ้งกว้างขวาง บทบาทของพรรคพลังประชารัฐ บทบาทของพรรคภูมิใจไทย บทบาทของพรรคชาติไทยพัฒนาอาจไม่อยู่ในความหวังในทางสังคมมากนัก น้ำหนักจะไปอยู่ที่บทบาทของพรรคประชาธิปัตย์มากกว่า ท่ามกลางการอภิปรายอันเข้มข้น ไม่ว่าจะมาจากพรรคก้าวไกล ไม่ว่าจะมาจากพรรคเพื่อไทย ไม่ว่าจะมาจากพรรคประชาชาติ สายตาย่อมทอดจับไปยังพรรคประชาธิปัตย์อย่างเป็นพิเศษ ความพิเศษของพรรคประชาธิปัตย์อยู่ที่สถานะแห่งสถาบันของพรรคประชาธิปัตย์เอง พรรคประชาธิปัตย์ต้องการประชาธิปไตยสุจริตและต่อต้านประชาธิปไตยทุจริต คำถามก็คือ ประกาศและคำสั่งหัวหน้าคสช.ถือว่าเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ ขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนหรือไม่ และอย่างไร ความคืบหน้าล่าสุด เทพไทยยอมรับนิพิฏฐ์มาเปิดใจจะทิ้งประชาธิปัตย์จริง เอ่ยปากชวนให้ไปร่วมงานที่ใหม่ด้วยกัน นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อเขียนผ่านทาง เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นกรณีที่มีกระแสข่าวว่านายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะลาออกจากพรรค โดยยอมรับว่าเสียดายคุณนิพิฏฐ์ที่ต้องจากกันไป ผมเห็นข่าวของคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ในสื่อหลายฉบับแล้วผมไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับข่าวนี้เลยเพราะ ผมได้พูดคุยปรับทุกข์ทางการเมืองกับคุณนิพิฏฐ์มาโดยตลอด ก่อนหน้านี้คุณนิพิฏฐ์ก็โทรมาพูดคุยกับผมว่าได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วที่จะลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์เพื่อไปร่วมงานกับกลุ่มการเมืองใหม่ เพื่อจะจัดตั้งพรรคการเมืองต่อไปผมได้ถามสาเหตุถึงการตัดสินใจการลาออกของพรรคเพราะคุณนิพิฏฐ์เป็นสมาชิกเก่าแก่ที่อยู่กับพรรคมาเป็นเวลา สามสิบ ปีมากกว่าตัวผมเสียอีก การตัดสินใจทิ้งพรรคไม่ใช่การตัดสินใจง่ายๆ ต้องมีเหตุผลที่สำคัญมาก คำตอบก็คือ พรรคไม่ให้เกียรติกับท่านในฐานะสมาชิกอาวุโส และไม่ได้ดูแลเพื่อนอดีตสส ของพรรคที่สอบตกในครั้งการเลือกตั้งที่ผ่านมาเลย ทำให้ท่านหดหู่ใจเพราะ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนอดีตสส ที่ท่านเคย ดูแล รับผิดชอบ สมัยท่านเป็นรองหัวหน้าพรรค ทางภาคใต้ คุณนิพิฏฐ์ได้บอกว่าที่โทรมาพูดคุยกับผมเพื่อบอกกล่าวความในใจก่อนที่จะไปอำลากับท่านอภิสิทธิ์และท่านชวนต่อไป ผมรู้สึกเสียดาย ที่พรรคประชาธิปัตย์ ต้องสูญเสียสมาชิกคนสำคัญ ไปอีกหนึ่งคนเพราะ คุณนิพิฏฐ์คือสส ของพรรคที่ สู้ในสภาผู้แทนราษฎรได้อย่างดุเดือด อภิปรายได้อย่างแหลมคมคนหนึ่ง สภาชุดนี้ขาดคุณนิพิฏฐ์ไปก็ทำให้ขาดสีสันทางการเมืองไปพอสมควร สุดท้ายคุณนิพิฏฐ์ได้บอกผมว่าถ้าหากพรรคไม่ให้ความสำคัญก็ยินดีชวนไปร่วมงานกับพรรคท่านได้ ซึ่งผมก็ได้ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า แม้ผมจะเป็นเสียงข้างน้อยในพรรคประชาธิปัตย์ ความเห็นหรือเสนอแนะของผมนั้นไม่มีน้ำหนัก ไม่มีความหมายและ ไม่มีใครให้ความสำคัญ หรือนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติเลยก็ตามแต่ผมเคารพวิถีทางประชาธิปไตยภายในพรรค ถ้าเสียงข้างมากในพรรคมีมติ ออกมาเช่นไรผมก็ยอมรับมตินั้น แต่ยืนยันว่าสิ่งที่ผมแสดงความคิดเห็นทั้งหมด ตั้งอยู่บนจุดยืนและอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสิ้น ผมได้นำเอาอุดมการณ์ของพรรคเป็นเกราะป้องกันตัวเอง เพื่อไม่ให้ใครมาตำหนิหรือกล่าวหาผมได้ว่าทรยศต่ออุดมการณ์ของพรรคได้ คนที่ละเมิดอุดมการณ์ของพรรคต่างหากที่ควรได้รับการตำหนิและการประณามจากสมาชิกมากกว่า ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ผมเกิดทางการเมืองกับพรรคประชาธิปัตย์ จะอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์และพรรคประชาธิปัตย์คือพรรคสุดท้ายของผม ความคืบหน้าล่าสุด ปปช.ยื่นฟ้องสุเทพกับพวกคดีทุจริต สามร้อยเก้าสิบหก โรงพัก ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สนามหลวง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นำสำนวนพร้อมความเห็นสมควรสั่งฟ้อง นายสุเทพเทือกสุบรรณ อดีตรองนายกรัฐมนตรีกับพวกรวม หก คน กรณีทุจริตสร้างสถานีตำรวจ สามร้อยเก้าสิบหก แห่งทั่วประเทศ รวมมูลค่าความเสียหายจำนวนมาก โดยวันนี้นายสุเทพเดินทางมาศาลพร้อมทีมทนายความ ต่อมาเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกา ภายหลังเข้าแสดงตัวต่อศาล นายสุเทพกล่าวว่า วันนี้ปปช.นัดตนมาเพื่อยื่นฟ้อง ฐานกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด กรณีอนุมัติเปลี่ยนแปลงวิธีจัดซื้อจัดจ้างโครงการสร้างโรงพักทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่ง พร้อมจำเลยรวม หก คน โดยปปช.นำเอกสารนำคำร้องมายื่นฟ้องทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสอง หน้า ซึ่งเป็นเอกสารที่ตนเคยชี้แจงปปช.และอัยการครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมด ไม่มีประเด็นที่แปลกไปกว่าเดิม ตนจะนำประเด็นที่อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง และไม่รับดำเนินคดีมาโต้แย้ง รวมทั้งจะนำพยานเอกสารประมาณ สองร้อย หน้า มาเป็นข้อต่อสู้ในชั้นศาล ส่วนพยานบุคคลยังไม่ได้กำหนด นายสุเทพยังกล่าวว่า เชื่อว่าในการสั่งการลงนามจัดซื้อจัดจ้างดังกล่าวทำตามระเบียบกฎหมายทุกประการ อย่างไรก็ตามศาลได้นัดพิจารณาคดีครั้งแรก เพื่อสอบคำให้การในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก สิบห้า ด้วยสำนวนคดีวันนี้ ปปช.ยื่นเฉพาะสำนวนจัดซื้อจัดสร้างโรงพักอย่างเดียว ไม่มีเรื่องของแฟลตตำรวจ เมื่อถามว่าคดีนี้อัยการสูงสุดสั่งไม่รับดำเนินคดีแต่ปปช.กลับฟ้องเอง หากชนะคดีจะฟ้องกลับหรือไม่ นายสุเทพกล่าวว่า ตอนนี้ขอต่อสู้คดีก่อน เพราะถูกกล่าวหามา สิบ ปีแล้ว ทำให้เสียชื่อเสียงมาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำหรับรายละเอียดจำเลยและข้อกล่าวหา ที่ปปช.ฟ้องในวันนี้ นายสุเทพเทือกสุบรรณ จำเลยที่หนึ่งถูกฟ้องมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด พลตำรวจเอก ปทีปต้นประเสริฐจำเลยที่สองมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด พลตำรวจตรีสัจจะคดหิรัน จำเลยที่สาม และพลตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณจำเลยที่สี่ โดยความผิดฐานหัวประมูลและมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ส่วนบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัดจำเลยที่ห้า และนายวิษณุ วิเศษสิงห์ จำเลยที่หก ถูกฟ้องข้อหาสนับสนุน ภายหลังปปช.ยื่นฟ้องจำเลยทั้งหมด ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัว ศาลตีราคาประกันตัวคนละหนึ่งล้านบาท กำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ เว้นได้รับอนุญาตจากศาล